คณะสงฆ์และศิษยานุศิษย์ร่วมประกอบพิธีอัญเชิญรูปหล่อหลวงตามหาบัวประดิษฐานสองด้านประตูโขงเพื่อเชิดชูบูชาคุณ ที่ซุ้มประตูโขงถนนพระธรรมวิสุทธิมงคลหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนซึ่งเป็นอนุสรณ์สถานปากประตูเชื่อมไปยังพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์ที่ห่างออกไปประมาณ แปด กิโลเมตร นายราชันสุนหัวผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสประกอบพิธีอัญเชิญรูปหล่อองค์ยืนพระธรรมวิสุทธิมงคลขนาดสองเท่าองค์จริงประดิษฐานประตูโขงพระธรรมวิสุทธิมงคล ซึ่งคณะศิษยานุศิษย์หลวงพ่อสุธรรมสุธรรมโมได้ร่วมกันสร้างเพื่อประดิษฐานทั้งสองด้านของซุ้มประตูเพื่อเชิดชูบูชาคุณแสดงความกตัญญูกตเวทิตาต่อองค์หลวงตาโดยมีหลวงพ่ออินทวายสตุสโกเป็นประธานสงฆ์ สำหรับถนนเส้นนี้จะเป็นอนุสรณ์สถานเชื่อมไปยังพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์ที่ห่างออกไปประมาณ แปด กิโลเมตรโดยมอบหมายให้อาจารย์ก่อเกียรติทองผุดเป็นผู้ออกแบบและเปิดรับบริจาคและได้ว่าจ้างบริษัทเอกชนมาดำเนินการก่อสร้างในวงเงิน สิบสามล้านหกหมื่น บาท พร้อมตั้งชื่อถนนสายนี้เป็นมงคลนามว่าถนนพระธรรมวิสุทธิมงคลหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโนพร้อมอัญเชิญรูปหล่อองค์ยืนพระธรรมวิสุทธิมงคลขนาดสองเท่าองค์จริงที่คณะศิษยานุศิษย์ได้ร่วมกันสร้างขึ้นประดิษฐานทั้งสองด้านของซุ้มประตูโขงพระธรรมวิสุทธิมงคล ซึ่งขณะนี้การก่อสร้างคืบหน้าไปมากกว่าร้อยละ แปดสิบห้า คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ธนวันทโกโกสุขวัน
พร้อมค่ะ
คณะผู้ว่าเข้าค่ะพร้อมนะ
สาม อีกหนึ่งภาพหนึ่งสอง
แถวเข้าแถว คุณแม่ขาใส่พานเลยค่ะใส่พานเลยทองอ่ะใส่พานเลย เออทั้งเงินทั้งพานนั่นแหละ